เกี่ยวข้าวโพด2สายพันธุ์กันนะคะสำหรับแปลง13ไร่ของเรานะคะ เราปลูกข้าวโพด2สายพันธุ์ อันนี้นะคะ NK นะคะ ส่วนอันนี้ 339 แกนเล็กเหมือนกันนะคะ แต่เมล็ดต่างกัน อันนี้ NK เมล็ดสั้น 339 เมล็ดยาวๆนะคะ จำนวนแถวของเมล็ด นับแล้วนะคะได้16แถวเหมือนกัน สำหรับข้าวโพด2สายพันธุ์ของเราแปลง13ไร่นี้นะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ อากาศเย็นๆนะคะ หลังฝนตกนะคะ พี่ฝนพามาดูข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ที่ถึงอายุครบ การเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สำหรับพื้นนี้นะคะคือ13ไร่นะคะ13ไร่นะคะโซนนี้นะคะ ส่วนโซนนี้11ไร่เราเก็บเกี่ยวไปแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่แล้วก็งอกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ เราก็ถึงอายุเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ สิ่งที่เราเจอปัญหานะคะสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่ถึงอายุเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้คือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรา ถูกพายุถล่มลงนะคะ ถล่มลงนะคะข้าวโพดเรา ล้มหมดเลยนะคะล้มระเนระนาดไปหมดเลยนะคะนี่ ถึงอายุเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ แห้งแล้วนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเรานะคะ สำรวจหน่อยนะคะว่าแถวไหนล็อกไหนโดนมั่ง อันนี้นะคะโดนประมาณนี้นะคะ ส่วนล็อกนี้ เราก็จะเห็นยืนต้นอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับข้าวโพดที่ยัง คง ต้นไว้ให้เราอยู่ ไม่ลงเยอะกว่านี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเกี่ยวแล้ว เพราะว่าแดดออกแล้วนะคะ ดินก็จะแห้งรถก็จะเข้าไร่ได้ ตรงโซนนี้นะคะ โดนหนักหน่อยนะคะเป็นเวิงเลยนะคะเวิงกว้างเลย ตรงจุดนี้ถ้าข้าวโพดเราล้มแบบนี้เราก็ไม่สามารถใช้รถเกี่ยวข้าวโพดได้นะคะ อันนี้เราก็จะต้องมา หักนะคะเนี่ยล้มอยู่กับพื้นอย่างนี้เลยนะคะนี่อย่างนี้เลย ไม่ได้นะคะต้องมา หัก ออกนะคะนี่ วันนี้พี่ฝนพามา เออเหนียวมากเลยนะคะนี่เหนียวมากเลย โอ้โห ได้ไงนี่ ล้มหมดเลยนะคะนี่ล้มหมดเลย ล้มไปกับพื้นหมดเลยนะคะ น่าจะมาแรงมากเลย ส่วนนี้ก็ยังพอเกี่ยวได้นะคะถ้าล้มประมาณนี้นะคะก็จะเกี่ยวได้อยู่นะคะนี่ รถเกี่ยวข้าวโพดเราก็จะเกี่ยวได้นะคะถ้าล้มประมาณนี้ เอ็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้า แบบนี้นะคะ ไม่ได้แน่นอนไม่ได้แน่นอนล้มระเนระนาดหมดเลยแถวนี้นะคะ นี่คือปัญหาธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ควบคุมไม่ได้จริงๆอันนี้ก็รอพี่ฝนมาหัก เอาไว้นะคะนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะดูนะคะว่ารถข้าวโพดรถเกี่ยวข้าวโพดของเราจะลงได้หรือเปล่านะคะ หลังจากพายุลง ลมแรง วันถัดมาฝนก็ ตกแรงมากเลยนะคะ ตกแรงมากเลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ฝักธรรมดานะคะนี่ ก็ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้ ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ หมดเลยนะคะนี่ ฝักนะคะ ฝักข้าวโพดของเรานะคะนี่ ก็จะอยู่แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะนี่ พายุลงช่วงนี้ก็ เราก็ยังได้อยู่นะคะ อาจจะเสียเวลานิดหน่อยนะคะในการใช้แรงคน หักข้าวโพด13 ไร่ของเรานะคะ ไม่ รอบนี้เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะ ได้ผลผลิตไป ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ รอบแรกของเราที่ เราเก็บเกี่ยวไปแล้ว11 ไร่นะคะ เราได้ตกไร่ละ 10,000 บาทนะคะ ก็คุ้มทุนอยู่นะคะ กับพืชอายุสั้น120 วัน นี่คือความระเนระนาดของ ต้นข้าวโพดของเรานะคะแจกไปกับพื้นเลยนะคะโดนพายุ ถ้าไม่โดนพายุข้าวโพดเราก็จะแบบนี้ คงจะมาแบบพรืบพรืบพรืบเลยนะคะ